สุดหล่อสายแว้น
ออกปฏิบัติการครับ Morning ครับเพื่อนๆ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับเป็นไงบ้างครับเช้าวันนี้ อ่า เราก็ไปของเราตามปกติครับชีวิตเปลี่ยนมุมมองบรรยากาศบ้างเพื่อนจะได้ไม่เบื่อครับ วันนี้ออกสายนิดนึงครับพระอาทิตย์ก็เริ่ม ไปดูพระอาทิตย์ขึ้นกันที่วัดไซมาใต้แล้วกันนะครับนี่ขณะนี้เวลา หกนาฬิกา แปดนาทีครับ หกนาฬิกาแปดนาทีนะครับ อากาศสดชื่นครับ ไป หล่อยังหล่อยัง <laughs> ไป เลย ช่วงนี้เมฆเยอะครับพระอาทิตย์ก็เลยยังไม่สวยนะฮะ ก็ไปดูบรรยากาศโดยรวมก็น่าจะโอเคครับนะฮะ รับเหมาคาเฟ่ช่วงนี้ไม่เปิดไฟครับเดี๋ยวจะไปเปิดไฟที่ช่วงใกล้ๆปีใหม่ครับ ช่วงนี้เขาก็ ฟอร์มทีมร้านนะครับ สวัสดีน้องหมาไอตัวนี้น่ารัก นี่ฮะสะพานทอดยาวสวยครับนี่ มีดวงตะวันส่งเป็นแสงสีทองเราไปดูพระอาทิตย์ขึ้นกันแล้วกันเช้านี้ สวัสดีครับป้าจุกครับป้าจุกเป็น ร้านป้าจุก ฝึก ลง ฮึบ ดวงตะวันส่งเป็นแสงสีทองครับ ฮึบชุบชุบโอ้โหโดดน้ำเลยไหม โอ้โห คราวนี้ ตลิ่งลดลงไปเยอะครับ นะฮะ ถ้าไหลลงไปนี้ตกน้ำแน่นอนครับ อ่ะไหลลงก็ได้ ไหลลงต้องเบรกครับถ้าไม่เบรกลงน้ำแน่นอนเพราะมันไหลชันมาก อืด เป็นไงครับเช้านี้ครับอืม และท่าน้ำวัดไซมาใต้นะครับ ด้านซ้ายของผม นี่ด้านขวาครับด้านขวาสะพานมหาเจษฎาบดินทรานุสรณ์ทิศใต้นะครับ แวะมาดูด้านซ้ายครับ ด้านซ้ายทิศเหนือครับรถไฟฟ้าไปหานะเธอเนี่ย นะไปทางแครายครับแยกแครายครับเดี๋ยวเราก็ตามไปขณะนี้น้ำกำลังลงนะครับจากทิศเหนือไปทิศใต้แน่นอนครับดูจาก อ่านี่ครับผักตบชวานะฮะเศษซากเศษซากนะครับกำลังไหลไปทางทิศ ใต้นะครับนะฮะ จักรยานเราก็ยังเปิดไฟครับ อืมเมื่อกี้กาวาวยังร้องอยู่เลย Good morning ครับเพื่อนๆเช้าวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับเช้านี้คุณออกกำลังกายแล้วหรือยังนะครับพบกับผมครับป้อมพัดพลนะครับสุดหล่อสายแว้นนะครับรับงานเอ็นครับปั่นเป็นเพื่อนปั่นไม่จำกัดระยะทางทั้งในและต่างประเทศนะครับนี่ มองยังไม่ชัดเจนนะครับ พระอาทิตย์กำลังจะขึ้นครับแต่คงไม่รอถึงขึ้นครับเดี๋ยวไปสายครับรถมันเยอะครับช่วงนี้วันวานกลับมาแล้วนะครับก็ต้องลดความเสี่ยงตัวเองครับออกเช้านิดนึงนะครับรถจะได้ไม่เยอะครับเราได้ปั่นได้สบายๆเบื่อเบื่อกินควันครับ รถติดผมไม่กลัวครับจักรยานซื้อเวลาได้เสมอนะครับ อย่าลืมออกกำลังกายและทานอาหารเช้าที่มีประโยชน์ด้วยนะครับด้วยรักจากผมนะครับป้อมภัสร์พลสุดหล่อสายแว้นไปแล้วครับช่วงนี้รู้สึกว่าไม่เจอนกยูงมาเกือบเดือนแล้วนะครับสงสัยเขาเก็บนกยูงไปแล้วครับ <laughs> กลัวคนมาจับหรือว่ามันอาจจะหน้าหนาวสักอย่างเนี่ยนะครับ อ่ะเราไปละกลับแล้วครับไปทำงานไปทำงานไปทำงานไม่ได้กลับบ้านไปทำงานนะจ๊ะไปละ อยู่ท่าน้ำจริงๆนะจ๊ะนี่เรือด่วนกำลังมานะจ๊ะ ไปหนึ่งลำแล้วครับนี่ เห็นไหมจ๊ะเรือไปแล้วนะจ๊ะ ไปเช่นกันจ้าไปทำงานแล้วจ้ะ กระเหว่าครับกระเหว่าครับ นะ ต้นนี้แน่นอนชัวร์กาเหว่ากาเหว่า นู่นเห็นไหม นู่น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 เห็นเธอไหม เห็นเธอไหมนั่นเนี่ยกาเหว่าเห็นไหมเห็นไหมตัวเบลเลอร์เลยเห็นไหมกาเหว่าเห็นไหมนี่แหละนกกาเหว่าครับชัดเจนไหมฮะ อ่ะร้องหน่อยลูกร้องหน่อยโชว์หน่อยตัวเบลเลอร์เลยนะกาเหว่าเห็นไหมเห็นไหมหางยาวๆกาเหว่าครับกาเหว่า ตัวเบลเลอร์เลย <laughs> เงียบเลยอายครับอ่ะ อ่ะ ก็ฝากพรหลวงพ่อใหญ่ไว้ครับอย่าเจ็บอย่าจนรวยๆครับไปแล้วครับซิ่งเลิศไปไปวัดไซมันเหนือเราไปทางลัด กาเหว่าอยู่ตรงนี้ปล่อยเข้าไปนะ น้องตะขับทุ่งก็ร้องบินอยู่ตรงนั้นตัวหนึ่งนะ เสียงนี้ก็ตะขับทุ่งครับไป โอเค เนี่ย ประมาณร้อยเมตรเองร้อยห้าสิบเมตรขายที่ดิน สองจุดสอง ไร่อ่ะอาเจี๊ยบสนใจไหมสงสัยจะแพงว่ะ เนี่ย ที่สวยมากเลยเหมาะมาทำร้านอาหารนะเจี๊ยบ นะเป็นบ้านก็ก็ไม่สุดนะเพราะมันไม่ติดไม่ติดแม่น้ำห่างจากแม่น้ำไม่ถึงยี่สิบเมตรสนใจไหมเจี๊ยบนี่ประมาณร้อยร้อยเมตรเองจากถนน <laughs> จากถนนใหญ่รัตนทิเบศ เนี่ย ที่สวยมากเลยนะจ๊ะนี่ อ่ะ ถ้าจะแพงอะเจี๊ยบสงสัยจะเกิน เท่าไหร่ เกินสี่สิบล้านอ่ะเจี๊ยบ <laughs> แปดสิบล้านมั้งไม่รู้ลองดู อยากบอกว่า ผมมีเพื่อนเป็นยอดมนุษย์สองตัวนะครับนี่ ร้านนี้ชื่อว่าร้าน River Time นะครับกาแฟอร่อยมากนะครับหอมมากครับแก้วละห้าสิบบาทนะครับ มากินกับเจี๊ยบแล้วนะครับพี่หนุ่ยก็เคยมาทานชอบมากข้างในมีตัว Predator ด้วยตัวหนึ่งนะครับน่า River Time ครับอยู่ริมสะพานพระนั่งเกล้านะครับกาแฟอร่อยมากขอบอกขอบอก เรามีเสียงเอฟเฟกต์แทรกเสมอครับนี่และเราก็มีสไปเดอร์แมนอยู่ข้างนี้ด้วยนะครับนี่ไปลืมเอาหน้ากากมาฝากเพื่อนครับแต่เพื่อนผมไม่เป็นโควิดหรอกครับเพื่อนผมเป็นยอดมนุษย์ครับสไปเดอร์แมนกัปตันอเมริกาแล้วก็ฮัก <laughs> แถมมีแมคโดนัลล์นั่งตรงนั้นอีกหนึ่งตัว <laughs> โอเค ไปทำงานแล้วนะจ๊ะเพื่อนบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย เฮ้ย อย่าอย่าอู้อย่าอู้ทักโลกต่อไปโอเค ไปนะจ๊ะตัวเองไปนะไปนะโอเคบ๊ายบายบ๊ายบายเพื่อนแล้วไปกัน สี่แยกแครายนะจ๊ะ แยกที่หอยทากคันเร็วกว่าเฟอร์รารี่ รอไฟแดงจ้ะ บริเวณใต้ทางด่วนนะครับเราเจอช่างม่อนสีด้วยครับนี่สาวแกร่งของเรานะครับเพิ่งจะไปคว้าแชมป์ ดาร์ทครับประเทศไทยมานะครับ ได้รางวัลอะไรก็ไม่รู้นะครับ <laughs> แต่ชีก็ได้อะครับเก่งมากเลยยินดีด้วยนะจ๊ะ <laughs> รักนะจ๊ะจุ๊บจุ๊บ <laughs> โอเค ไปเส้นทางที่เราคุ้นเคยต่อครับ อ่า เดี๋ยวจะลัดเข้าตอนกลางวันยี่สิบสามซอยวัดบัวขวัญแล้วนะจ๊ะ เช้านี้รถก็เยอะขึ้นแล้วจ้ะ แต่ลายก็เริ่มติดกลับมาเหมือนเดิมแล้วไม่ชอบเลยอากาศยังเย็นแต่ไม่สบายอยากจะเย็นมากกว่านี้ได้ไหมจ๊ะ อาบน้ำหนาวแน่เลยที่ประปา <laughs> งามวงวานยี่สิบสามนะจ๊ะ ลัดเข้ามาเรียบร้อยแล้ว วันนี้ไม่แวะแล้วกันเนอะไปแล้วกัน ไปต่อข้างหลังไม่มีรถนะอ่ะ ไปต่อ กินอะไรดีครับเช้านี้ โจ๊กสามเหลี่ยมไหม อ่ะมอไซค์ตามมาหนึ่งคันเราไป แต่ขนมอันนี้นะจ๊ะเอาไหมจ๊ะถ้าเอารีบบอกนะจ๊ะเดี๋ยวจะกลับมาซื้อให้เออ แต่ข้าวต้มน้ำวุ้นมีพรุ่งนี้นะครับนี่วันนี้มีอันนี้ถ้าจะเอารีบบอก โลละสามสิบนะจ๊ะสามสี่โลร้อยสนใจไหมจ๊ะส้มเฟอร์มีขนมหนึบมี ข้าวไก่ย่างนะจ๊ะอืม ส่วนข้าวต้มน้ำวุ้นพรุ่งนี้นะครับข้าวต้มน้ำวุ้นตรงนี้นะครับตอนนี้มีแต่น้ำปลาหวานกะปิหวานนะครับ ลอตเตอรี่ก็ยังกินได้นะครับ <laughs> ครับลอตเตอรี่ชุบแป้งทอดอร่อยมากครับต้มยำก็ดีนะครับ <laughs> โอเคแต่ให้เด็ดที่สุดนี่รางวัลที่หนึ่งก่อนแล้วกันนะครับ <laughs> เจ็ดนาฬิกาพอดีเลยนะครับสนามกอล์ฟนอร์ทมาร์คครับหรือสโมสรราชพฤกษ์นะครับ วันนี้วันพฤหัสบดีที่ยี่สิบห้า พฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับ พบกับผมนะครับป้อมพัดพลนะครับสุดหล่อสายแว้นนะครับรับงานเอ็นครับปั่นเป็นเพื่อนปั่นไม่จำกัดระยะทางทั้งในและต่างประเทศนะครับ สวัสดีครับ <laughs> นี่ครับพี่เราเฟิร์ม สวัสดีครับพี่ชายโอ้แข็งแรงแรงครับสุดยอด <laughs> หล่อทุกวันครับพี่เรา วันนี้สีส้มครับอยากใส่สีเขียว <laughs> ส่วนเส้นนี้ไม่ต้องกลัวครับขี่มันกลางถนนเลยครับ รถไม่มีครับ มีครับแต่น้อยมากอย่างน้อยก็ยังเห็นกระจกหลังเนอะ นี่ครับ อาเจี๊ยบไม่มา หลังมาคันหลังมามาแล้ว พรุ่งนี้พรุ่งนี้ข้าวต้มน้ำมุนพรุ่งนี้พรุ่งนี้ข้าวต้มน้ำมุนแน่นอนครับอาเจี๊ยบ
เออครับครับ
พรุ่งนี้พรุ่งนี้พรุ่งนี้เดี๋ยวซื้อมาฝาก
พรุ่งนี้ใช่ไหม
ไปไปด้วยกัน อันนี้ช้าอาจจะช้านิดหน่อยพรุ่งนี้วันศุกร์เนอะมากินก๋วยจั๊บกันไหม
ที่ไหนครับ
ที่ทำงานผมสนใจเปล่า
โอ้น่าสนนะไอ้ก๋วยจั๊บนี่ป่ะก๋วยจั๊บไข่ไข่สองอ่ะ
ไข่สองเออที่ทำงานไปไหมไปไหมไปนั่งกินจอดที่ทำงานได้ไม่หายเอาเปล่าไปเปล่าพรุ่งนี้
เออ กี่โมงครับ
ก็เนี่ยมารับประมาณเนี้ยครับเจ็ดโมงครึ่งก็ได้ใกล้ๆเจ็ดครึ่งประมาณเนี้ยเจ็ดโมงเจ็ดโมงครึ่งเจ็ดโมงสิบห้า
โอเคโอเคครับ
ก็อาจจะอาก็ปั่นรอแล้วเดี๋ยวไป กินก๋วยจั๊บกับผม <laughs> ตอนเช้า แต่กินคนละโต๊ะนะ <laughs> distancing distancing ใช่ใช่แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ซื้อข้าวต้มนู้นมาเผื่อให้
ได้ได้ เออ distancing แล้ว แล้ววันวันเสาร์ไปส่งคนพิการเหรอครับ
ก่อนไหม ใช่ใช่
โอ้โห
ส่งคนไม่พิการส่งคนธรรมดาแต่เขาจะปั่นแบบปั่นบริจาคให้คนพิการ
อ๋อปั่นเพื่อคนพิการ
เพื่อคนพิการแล้วก็เก็บเงินไปถึงแม่สาย
โอ้
อาชิตก็ทำทุกปีเขา
เขาเข้าไปกันเยอะไหมครับ
ก็น่าจะหลายคันนะถ้าอยากสนใจก็แต่นี้มันจะกลับมานี่มันอาจจะกลับมานี่เที่ยงหรือไม่รู้เหมือนกันผมก็แล้วแต่แต่อาจจะเที่ยงเดี๋ยวกลัวอาเจี๊ยบจะนาน
อ๋อ อ๋อผมผมผมไม่ไป
ไม่ไปรังสิตไงไม่งั้นอาเจี๊ยบต้องปั่นกลับคนเดียว
<laughs> เออบางรังสิตบางปะอินนะ
ไม่ก็ต้องยิงยาวกลับรังสิตมา
ครับ
แล้วเดี๋ยวเราก็นัดกันวันอาทิตย์ไหมหรือวันอาทิตย์อาเจี๊ยบติด
เออวันอาทิตย์ผมติดภารกิจ
หรออ๋องั้นเสาร์หน้าแล้วเดี๋ยวค่อยพาทัวร์แล้วกันเนอะ
ได้
โอเคครับปั่นปลอดภัยครับ
โอเคครับปลอดภัยครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับครับไปแล้วครับแซงครับ นี่ครับมาไปอีกแล้วอีกสองคัน เนื้อวันนี้เมฆสวยใช่เมฆสวย แดดมาแล้ว ข้างหลังไม่มีรถนะครับเง่ คือถืองี้ไว้จะเห็นครับว่ามีรถข้างหน้าหรือข้างหลังบ้างนะครับข้างหน้ามันหนึ่งคันแล้ว ข้างหลังยังไม่มี เมฆสวยเนอะวันนี้ แดดเริ่มแรงแล้ว ร้อนแน่เลยวันนี้จะเป็นวันที่ร้อนที่สุดอีกหนึ่งวัน นะจ๊ะ การออกกำลังกายวิ่งริมถนนแบบนี้ควรจะวิ่งสวนทางกับรถยนต์นะครับเพื่อจะได้เห็นรถยนต์และไม่ควรสวมใส่หูฟังนะครับเพราะคุณจะไม่ได้ยินเสียงอะไรเลยแข็งแรงแข็งแรงครับสวัสดีครับพี่ การวิ่งที่ถูกต้องต้องทำแบบนี้นะครับวิ่งสวนทางกับรถนะครับนี่จะได้เห็นว่ารถมาไหมนะฮะ ถ้ายกมือถือถ่ายเซลฟี่แนะนำแบบผมก็ได้นะครับ แต่ไม่ควรทำในถนนใหญ่นะครับนี่ แดดแรงครับแข็งแรงแข็งแรงครับพี่สวัสดีครับ <laughs> จะได้เห็นแล้วรถมาข้างหลังมาข้างหน้านะครับแดดแรงมากครับน่าจะเป็นวันที่ร้อนที่สุดครับไม่เย็นครับ อากาศเริ่มเย็นครับเช้าๆแต่แดดมันแรงครับมันต้องร้อนแน่นอนชัวร์ไป Morning Talk ข้างหน้ากัน นี่ก็สวยดีนะครับ วันวันผ่านไปไวมากเลยเนาะเวลาแต่ละวันเนาะ แป๊บเดียววันพฤหัสละพรุ่งนี้วันศุกร์ละไวเนอะแป๊บเดียวก็ปีใหม่แล้วเนอะหมดไปปีแล้วเนอะ แจกปีแล้วเนอะเออ ใช้ชีวิตคุ้มค่าแล้วกันนะ อ่ะฟ้าสวยไหม ดู โอ้โห แดด ก็สวยนะ อ่า ฟ้าสวยนะเมฆเมฆเป็นลอนคลื่นดี แสดงลมแรงลมเลยตีเมฆกระจายออกมาเป็น นะสวยดีสวยดี เนี่ย เมฆ สวยนะ รอบรอบ บังหน้าตรงนี้ถ่ายไม่ได้ สวยนะวิวหลักพัน หลักหลักประมาณ เกือบหมื่นล้านครับ งบทำการกับงบการเงิน <laughs> แต่ละปีของการประปานครหลวง ข้างหน้าเป็นโรงเรียนทุ่งสองห้องครับผมว่าโรงเรียนเปิดแล้วเนอะ แสดงว่าประตูต้องเปิดแล้ว พรุ่งนี้พาเจี๊ยบไปปั่นศูนย์ราชการไหม ไปไหมตอนเช้าแล้วผมค่อยวนมาทำงานแล้วมากินก๋วยจั๊บ อืม สวยเนอะด้านนู้นเมฆมันอึมครึมนะหน้าหนาว เงาทอดยาว ผมเองครับเงาผมเอง นะครับสวยดีสวยดี บรรยากาศสวยๆ ด้านหน้าและข้างหลังนี่ต่างกันสิ้นเชิง ด้านหน้าเมฆเยอะครับ อ่ะเดี๋ยวไป morning talk ข้างหน้าหันหน้าสู้แดดกันดีกว่าเนอะ Good morning ครับเช้าวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับอืมคิดถูกนะครับวันนี้ออกเช้าครับแดดแรงครับกลัวร้อนครับ รถเยอะด้วยครับ ออกสายมาสองวันนี่รถเยอะเห็นเห็นเลยถนนนะฮะไม่กล้ายกมือถือถ่ายเซลฟี่เลย อ่ะดูบรรยากาศโดยรวมกัน คือสองวันที่ผ่านมาออกออกช้าครับเพราะว่ามันหน้าหนาวมันเริ่มสว่างช้าครับที่บ้านก็เลยบอกว่าออกให้มันสว่างหน่อยพอออกสว่างหน่อยผลก็คือออกสายออกสายรถเยอะครับ นะฮะ ขับไม่มันนะครับ ทำอะไรลำบากครับ แต่อย่างที่บอกฮะ ถ้ามันไม่หนาวจริงนี่แดดมันก็จะแรงมากร้อนมากนะอย่างวันจันทร์นี่ปั่นมาหูเหงื่อส้มเลยเหงื่อท่วมเลยที่ที่แล้วนี่เหงื่อพัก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 เลยนะฮะร้อนมากร้อนมาก เออ จะบิดมาขึ้นด้านนู้นเมฆสวยดีนะครับเช้านี้นะครับนะเมฆสวยนะถ่ายไว้ให้ดู ถ่ายไว้ให้ดู จึง มา เก็บเป็นภาพนิ่งใครอยากได้ภาพนิ่งก็หลังไมค์มานะครับเดี๋ยวจะส่งให้นะครับบางคนบอกว่าเอ้ยมันอยู่ในวิดีโออยากเก็บเป็นภาพสวยๆเก็บไว้หลังไมค์ครับติดต่อมาจะให้นะครับมอบให้นะครับอาจจะมี watermark ลายน้ำนิดหน่อยนะครับลงวันที่ไว้ผมชอบเก็บเป็นวันที่ไว้จะได้รู้ว่าถ่ายวันที่เท่าไหร่เวลาอะไรนะครับ โอเคนะครับแข็งแรงแข็งแรงปลอดภัยไร้ฝุ่นทุกท่านนะครับอย่าลืมออกกำลังกายและทานอาหารเช้าที่มีประโยชน์ด้วยนะครับด้วยหลักจากผมนะครับป้อมพันพลนะครับสุดหล่อสายแว้นนะครับ บ๊ายบายครับ นกด้วย อืม เราไปดูประตูสู่อิสรภาพของเราดีกว่าครับ มันจะทะลุศูนย์ราชการได้อย่างไรอ่า อาเจี๊ยบไปดูกันนี่ พรุ่งนี้พาอาเจี๊ยบไปเที่ยวศูนย์ราชการดีกว่าไหม แล้วค่อยวนกันเข้าด้านหลังประปาด้านนี้เนอะ อ่าเปลี่ยนเส้นทางดีกว่าพรุ่งนี้หาเส้นทางพาอาเจี๊ยบเที่ยวได้ละแล้วค่อยไปกินก๋วยจั๊บกันเนอะ ปึ๊บ <laughs> ประตูเปิดแล้วเนอะ ก็มาดู เส้นทางพิเศษ มาดู ทางเราต้องไม่ธรรมดาหลอกอาเจี๊ยบมาเชือดดีกว่าพรุ่งนี้ สนใจไหมอาเจี๊ยบลุยป่าฝ่าดง ใช้เสือภูเขานี่นะ ต้องลุยป่าฝ่าดงดีครับ <laughs> ทางอย่างนี้เลยนี่ เสือต้องเข้าป่า <laughs> ลองไหม กล้าไหม <laughs> เปิดไหมเปิด เปิดไหมเปิดแล้วประตูสู่อิสรภาพเปิดแล้วจ้ะ พรุ่งนี้ มาเลย นี่ เปิดแล้วนะจ๊ะ <laughs> เห็นไหม มันจะไปทะลุออกโรงเรียนทุ่งสองห้องและศูนย์ราชการได้ ไปไหมอาเจี๊ยบพรุ่งนี้เราไป ทางนี้กันนี่ พรุ่งนี้ออกเช้านิดหนึ่งเนอะและพาอาเจี๊ยบมาเชือด นะ หลอกพาอาเจี๊ยบไปปั่นศูนย์ราชการแล้วก็ มาเส้นทางทะลุมิติกันนี่ ไปทางไหนทางนี้เลยอาเจี๊ยบนี่นี่ทางนี้ทางนี้นะมากับผมต้องไม่ธรรมดาอยู่แล้วเจี๊ยบพรุ่งนี้เราจะไปทางลัดกันนะจ๊ะโอเคนะเจี๊ยบนี่กล้าไหม กล้าเนอะกล้าเนอะเออ นะปั่นทางลัดทางลัดลัดอยู่เลิฟเลิฟอยู่ริมัดนะนี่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 แล้วก็ยังมีให้เหลือเยอะนะจ๊ะไปพรุ่งนี้ลุยกัน แม่เจี๊ยบไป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 ข้ามกันพรุ่งนี้พามาผจญภัยทางแคบๆแบบนี้นะลองดู เจี๊ยบไม่ชอบเราก็ต้องบุกป่าฝ่าดงไปเรื่อยๆนะจ๊ะ นี่ พรุ่งนี้พาเสือบุกป่าจ้ะ <laughs> ไปไหม ลุย เฮ้ยลกแค่นี้เองจิ๊บๆเนอะไป เดินด้วยนี่ทางวิบากอย่างนี้นี่ อ่ะนี่ผมมือเดียวผมยังขึ้นได้เลย อ่ะ เออ โอ้ยลืมเปลี่ยนเกียร์ ขึ้นได้ไหมขึ้นได้ขึ้นได้ขึ้นได้ <laughs> เกือบไม่ได้ โอเคนะจ๊ะ พรุ่งนี้เจอกันอย่าหนีทับนะจ๊ะ <laughs> ไป ทางชีวิตของวัยรุ่นครับวุ่นวายสับสนในชีวิต <laughs> เปลี่ยนมุมมองมั้งนะเพื่อน ทางที่ไม่ค่อยได้มา สวยไหมสวยไหม เจ็ดนาฬิกาห้าสิบแปดนาทีเช้านี้พี่มีอะไรบ้างจ๊ะ พี่ก็มี ข้าวไก่ทอดนะจ๊ะ ไก่ย่างข้าวไก่ย่างนะจ๊ะ ข้าวหมูฝอยสองกล่องจ้ะ มีเวเฟอร์มีขนมนี่อร่อยหวานๆขนมเหนียวจ้ะ มีน้ำส้มนะจ๊ะ โอเคไหมจ๊ะ อย่าลืมออกกำลังกายและทานอาหารเช้าที่มีประโยชน์ด้วยรักจากผมนะครับ วันนี้ก็มีเท่านี้แหละครับ อาหารเช้าโอเคครับบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ <laughs>